อันนี้คือเสื้อ Guns N' Roses Guns N' Roses นะครับ
เฮ้ย
ซึ่งพี่ต้องบอกตามตรงว่า
สวยอะ
อย่างเงี้ย อดีตก่อน
อดีต
อดีตเนี่ยมันเคยพิสูจน์ตัวของมันเองแล้วว่า เสื้ออย่างเงี้ยเขาเรียกว่า bootleg ฝั่งยุโรป
ครับ
เป็น Empire นะพอเป็นยุโรปเนี่ย เป็น bootleg เนี่ย สิ่งที่ตามมาเลยคือ ลายมันจะพิเศษ
อืม
ลองดูลายเต็มๆมาลองดูถอยถอยก็มาดูก่อนถอยก่อนดูนะไปเนี่ยมันมันดูแบบถ้าคนดูผ่านก็ Guns N' Roses Guns N' Roses แต่ถ้าดูไปที่รายละเอียดจริงๆอะตาย
อืม
ลองดูดิสัญลักษณ์ของวงปกติวงแค่จะมีแค่นี้
เล็กเนาะ
ใช่ แต่ตอนเนี้ย มันมีพื้นหลังออกมาคือมันเป็นเลือดอะไร ขึ้นมาขอบคอขึ้นมาอะไรเต็มไปหมดเลยเห็นไหม
อืม
นี่ต้องบอกว่า ไม่ธรรมดาไปเพื่อนๆลองดูนะสวยไหมผมดูยังไงยังไงก็สวยนะครับ
สวยมาก
ใช่แล้วผ้ามันดำถ้าเป็นผ้าขาวไม่อยากจะคิดเลยนะเนี่ย
ใช่
ลายยิ่งโดดเด่นขึ้นมานะครับ
โหดเลยอะ
นี่แต่ว่านี่ก็ได้ความดุ
อา
Guns N' Roses นะครับ แล้วก็มาดูลายหลังครับ
โอ้โฮ
ดูลายหลัง
หน้าก็โหดนะหลัง
เพื่อนๆ หน้าว่าโหดแล้วเพื่อนๆนี่ดูฮะ นี่ฮะเป็น European Tour ปี เก้าสามตรงนี้จะเป็นพวกปารีสโคโลนเห็นไหมสตุ๊ตการ์ดอันนี้เป็นพวกเสื้อเมืองที่เขาไปทัวร์นะครับ
อ๋อ
แล้วนี่ก็จะเป็น Slash นะครับ นี่เป็น Axl Rose ใส่กางเกงธงชาติอเมริกันอ่ะแม่ลายเต็มๆแบบนี้คือ
สุดๆ
perfect
เพอร์เฟกต์จริง
สมัยก่อนมันเคยราคาสูงถึงตัวละ สองหมื่นถึง สองหมื่นห้าพัน
อืมจำได้
นะครับ แต่ปัจจุบันเนี่ยเป็นช่วงที่ดีมากๆนะเพื่อนๆว่ามันราคาถูกจับหาซื้อหากันได้ง่ายขึ้น
อืม
ยังไงฝากด้วยตัวนี้ทีเด็ด
จริง
นะผมบอกเลยนะนี่คัดแท้คัดดำคัดสภาพมาให้นะฮะลายคลาสสิกสุดๆลายหน้าลายหลังครบ
โอ้โฮนี่ สภาพด้วยนะ มีเท่าไรขายหมดเลยอะ
แต่ก่อน สองหมื่นห้าพัน ตัวเดียวนะ ผมพูดจริงๆนะอันนี้ผมไม่ได้โม้นะ
ขาย
คือตอนเนี้ยบางคนบอกแต่ก่อนมันแพงแต่ก่อนมันแพง ตอนนี้ผมก็พูดนะ ตอนนี้ผมขายผมก็ขายราคาปัจจุบันนะไม่ได้ขายราคาเมื่อก่อน
ครับ ใช่ ราคาปัจจุบัน
นะแต่ก่อนสองหมื่น สองหมื่นห้าพัน ผมก็ขายราคาปัจจุบัน
อืม
ดังนั้นเพื่อนๆไม่ต้องห่วงครับ เวลารับซื้อเองก็เหมือนกัน ผมก็รับซื้อราคาปัจจุบันผมก็ต้องเล่าว่าตอนนี้มันราคาประมาณไหนต้องอธิบายให้ลูกค้าเขาเข้าใจ
ใช่ใช่ ๆ
ให้เข้าใจตรงกันแค่นั้นเองขายไม่ขาย ซื้อไม่ซื้อไม่ใช่เรื่องของเราไม่มีการบีบบังคับแน่นอนไม่มีการหลอกแน่นอนนะครับไป
อืม